สวัสดีจ้า มื้อนี้ไก่สิมา ผมเพิ่งออกกำลังกายแล้วจ้ะ ผมหยุ่งๆ หยองๆ แน่ เพิ่งออกกำลังกายแล้ว แล้วก็มื้อนี้สิมารีวิว menskopp หรือว่าถ้วยใส่เมนนะจ๊ะ อันนี้ไก่ซื้อมาในราคา ซื้อมาตอนมันลดราคาประมาณบ่ถึง 200 โครนนะจ๊ะ ราคาเต็มมัน 200 เกือบ 250 จ้ะ ไก่ซื้อมาลองเบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ เห็นเพิ่นรีวิวหลาย ไก่ก็เลยลองซื้อมาเบิ่ง อันนี้มันสิมีสามไซส์จ้ะ มันมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S กับไซส์ M สำหรับคนที่บ่ทันได้มีลูก บ่ทันได้คลอดลูกจ้ะ ยังเวอร์จินอยู่คือข่อย <laughs> แล้วก็ไซส์ L ไซส์ L สำหรับคนที่เคยคลอดลูกมาก่อนนะจ้ะ มันก็สิมีแบบว่าไซส์มันก็ส่ำนี้ ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้ะ อันนี้ไก่ลองใส่แล้วจ้ะ ประมาณสองสามเทื่อ สองสามเทื่อได้ แพ็กเกจเขาก็จะมีใบ เขาเอิ้นว่าใบหยังเกาะ ใบแนะนำการใช้ ใบอะไรล่ะ แล้วก็เขาสิมาในถุงแบบนี้จ้ะ เพราะโปรดักต์เขาดี แพ็กเกจเขาดีจ้ะ มาแบบซี้ เวลาเก็บเวลาหยังเฮาก็ง่าย สะอาดจ้ะ มันบ่ทับหมู่ เวลานั้นเฮาก็จ้ะ ออกมาไปเป็นแนวซี้ แล้วก็สิมีถุงแนวนี้ให้พร้อม ถุงพลาสติก ตอนแรกที่เฮาสิใส่ เฮาก็แกะออกมาแล้ว บัดนี้เฮาก็เอามาล้าง ล้างน้ำ ล้างน้ำ แล้วก็เช็ด เช็ด เช็ดให้สะอาด การ อุ้ย ตก เขาก็สิมีวิธีการใส่แบบนี้จ้ะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวไก่สิ เอ้ย เดี๋ยวสิบีบให้เบิ่ง ตอนใส่เนาะจ้ะ เฮาก็สิบีบ บีบให้มันเข้ากันจั่งซี้ เหมือน เว้ย บ่ทันได้ตาย <laughs> บีบ บีบจั่งซี้จ้ะ ให้มันเป็นรูปแนวนี้ สมมุติว่าอันนี้เป็นช่องคลอดเฮาเนาะ เฮาก็สิบีบจั่งซี้ แล้วเฮาก็สิยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปจั่งซี้ ยัดเข้าไปแล้วมันก็บ่ทันได้อันนี้ มันบ่ทันได้เป็นวงกลม เฮาก็ยัดให้มันลึกๆ คือก่อน บัดนี้เฮาก็เอา มันก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ มันสิเปิด บ่ซั้นเฮาก็หมุน เขาบอกให้หมุน หมุน หมุนจั่งซี้ มันก็สิเป็นวงกลมเปิดออกมาไปจั่งซี้จ้ะ บาดนี้ ถ้าเมนมันถึงขอบ ขอบนี่จ้ะ เห็นบ่ ตรงขอบเนี่ย มันจะมีรู ถ้ามันเกินขอบนี้มา มันก็สิไหลออกมา มันก็สิเปื้อนกางเกงในเฮา แต่ไก่สิใส่อันนี้ ใส่อันนี้ อันนี้ไก่ใส่ซุมื้อ มันก็สิเปื้อนไอ้ผ้าอนามัยน้อยเฮานี่จ้ะ บัดนี้เฮา หรือว่าบ่ล้นก็ซ่าง ผู้ใดมาเมนมาหน่อย ประมาณ 2 3 4 ชั่วโมง เฮาก็ต้องเปลี่ยน บัดเวลาออก เอาออกจ้ะ เฮาก็สิดึงอันนี้ออก ดึงอันนี้ลงมาก่อน ดึงแล้วแม่นบ่ บัดนี้อันนี้มือเฮาก็สิคลำเบิ่ง ถ้ามันโผล่ อันนี้โผล่ออกมาแล้ว เฮาก็บีบเลยจ้ะ บีบแล้วก็ดึง แล้วก็เอามือสอดเข้าไปแล้วก็บีบ แล้วก็ดึงออก ดึงออกสิจ้ะ บอกเลยว่าเวลาใส่นี่ มันสยิวกิ่วมากเลยจ้ะ มันเสียวอีหลีจ้ะ แต่เวลาออก โอ้ย พ่อแม่เอ้ย เอิ้นหาพ่อหาแม่เลยจ้า สำหรับไก่นะ แต่สำหรับผู้อื่นบ่รู้ มันสิเจ็บจ้ะ เจ็บ เจ็บหลาย เจ็บอีหลี เจ็บคัก เจ็บแน่ เจ็บกระดอก เจ็บกระเดือ อีหลีค่ะ <laughs> บ่ได้ดราม่า บ่ได้อะไร แต่ถ้าผู้ใดมักก็คือดีจ้ะ อันนี้สำหรับ มันก็ดีสำหรับคนที่แบบว่าแพ้ผ้าอนามัยจ้ะ มันสิคล้ายๆกับแบบสอด แต่แบบสอดผ้าอนามัยแบบสอดไก่ก็บ่มักจ้ะ เพราะว่ามันบ่สบายตัว อันนี้มันก็สิสบายตัวขึ้นแน่ แต่ว่าเวลาถอดมันไก่บ่มักตอนถอด ถอดแล้วมันเจ็บนะพี่น้อง เจ็บ เจ็บอีหลี สงสาร สงสารเจ้าของ สงสารไอ้จื้อๆ จื้อๆ <laughs> สงสาร เจ็บ แล้วมันบ่ได้เจ็บตอนถอดนะคะ ถอดว่าเจ็บแล้ว บัดเวลาถอดออกแล้ว หลายชั่วโมงกว่าสิหายปวด กว่าสิหายเจ็บ บ่จ้ะ เลิกใช้ค่ะ เซาใช้ ไก่ใช้ประมาณ 3-4 เทื่อนี่จ้ะ มันก็รักโลกได้จ้ะ แต่สำหรับไก่ มันไม่ใช่ มันบ่แม่นจ้ะ เวลาเอาใส่นี่ ฟิน แต่เวลาออกนี่ โอ้ย เอิ้นหาพ่อหาแม่เลยจ้า บอกเลย แพ็กเกจเขาดี ของเขาดี แต่มันบ่ดีที่โตเฮาจ้ะ <laughs> ใส่แล้วมันเจ็บ ใส่แล้วมันทรมานเจ้าของเวลาถอด ถ้าบ่ถอดก็บ่ได้ ประหยัดผ้าอนามัยดีจ้ะ ประหยัดอีหลี เวลานั้นเฮาถอดออกแล้วเฮาก็ต้องล้าง ล้าง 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 ล้างดีๆ ล้างแล้วก็เช็ด แล้วก็ล้างแล้วก็เช็ดดีๆ แล้วก็บีบจั่งซี้ บีบจั่งซี้ สอดใส่คือเก่าจ้ะ ใส่นอนนี่บ่มีเปื้อนที่นอนจ้ะ บ่มีเปื้อนที่นอน สบาย แล้วก็มันบ่รู้สึกเหมือน มันบ่รู้สึกว่ามีอิหยังอยู่ข้างใน แต่เวลาถอดนี่ ก็มีปัญหาตรงเวลาถอดจ้ะ เจ็บ เจ็บคักเจ็บแน่จ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งรีวิวต่อไปเนาะจ้ะ ไก่สิมารีวิวอีหยัง อันนี้บ่ต้องทักเด้อจ้ะ อันนี้สิวสาวจ้ะ ยังเป็นสาวอยู่ สิวสาว ตาก็แดงๆ ตาอักเสบ เมื่อวานไปวันชาติ Norway จ้ะ ไปนั่งกินข้าวกับพ่อปู่แม่ย่ากับครอบครัว นั่งทางนอก บัดนี้กลายเป็นคนแพ้อากาศอยู่แล้วไง แพ้เกสรดอกไม้ กินยาไว้ก็บ่อยู่จ้ะ หยอดตาไว้ก็บ่ยัง คักอีหลีจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทำงานจ้ะ ตาอักเสบ คือเป็นทุกปีจ้ะ เป็นญาติกับ เขาเอิ้นว่าโรคคนสวย โรคคนสวย โรคคนรวย จ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิมาบอกเวลาใส่กับเวลาดึงออกเนาะค่ะ เวลาเฮาใส่ เฮาก็ยืนจั่งซี้ ยืนจั่งซี้ แล้วก็พับแนวนี้จ้ะ พับแนวนี้ ก็ยัดใส่เลยจ้ะ ยัดใส่เลย แล้วก็ใส่แล้วแม่นบ่ค่ะ แล้วก็หมุน หมุน หมุนจั่งซี้ แต่เวลาออก เฮายืนจั่งซี้ก็ได้ จั่งซี้ นั่งส้วมจั่งซี้ก็ได้จ้ะ แล้วก็เบ่ง แล้วก็เฮาเบ่งเยี่ยวเลยจ้ะ แล้วก็ดึงออก แล้วก็เทใส่โถส้วมนะคะ มันสิได้บ่สกปรก เทใส่โถส้วม แล้วก็เอาไปล้าง ล้าง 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 แล้วก็ยัดใส่คือเก่าจ้ะ เจ็บค่ะ บอกเลยค่ะ เจ็บ